ผมคิดว่าการเลือกตั้งพรรคที่จะประสบผลสำเร็จ นะฮะ จะต้องมีสามเงื่อนไขที่สำคัญก็คือหนึ่งต้องมีกระแส สองเนี่ย ต้องมีกระสุน สามต้องมีเครือข่าย ซึ่งพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ย ได้สร้างทั้งสามเงื่อนไข ได้พอสมควรจึงประสบผลสำเร็จเป็นพรรคอันดับสองได้ แต่ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะในความเห็นผมผมคิดว่าถ้าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร และ พลเอกอนุพงศ์นะฮะจับมือกันแน่นในนามสามป แล้วยืนหยัดในพรรคพลังประชารัฐต่อไป มันจะสามารถคง ปัญหาเรื่องกระแส แม้ว่าจะน้อยกว่าปีหกสองลง กระสุนก็มีพร้อม เครือข่ายก็น่าจะมีพร้อมอยู่ขั้นหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเงื่อนไขที่สามารถจะผนึกกำลังกับพรรคอื่นๆสู้กับพรรคเพื่อไทยได้ แต่ถ้า สามปแตกกันนะครับ พลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์แยกกันอยู่คนละพรรคไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะไปอยู่พรรคไหนเนี่ย ผมคิดว่าจุดที่สำคัญเนี่ยมันทำให้ เอ่อเงื่อนไข สามอย่างเนี่ยมันอ่อนลงครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายากครับที่ สามปจะสู้กับพรรคเพื่อไทยและเครือข่ายได้ เพราะครั้งนี้เป็นการต่อสู้แยกเป็นสองส่วนนะฮะฝ่ายฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลพูดง่ายๆ ดังนั้นในในความเห็นผมนะฮะถ้าพลเอกประยุทธ์แยกออกไปเนี่ยผมคิดว่าสามปสูญพันธุ์แน่นอนครับในการเลือกตั้งในครั้งหน้า ถ้าจะเห็นภาพคนเป็นนายกเนี่ยอาจจะไม่ใช่พลเอกประยุทธ์แล้วครับ ถามว่าถ้าสามปมารวมกันหลังการเลือกตั้งใช่ไหมครับ เอ่อมันก็อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ทุกท่านก็คงจะทราบนะฮะ มันตัดสินที่เสียงนะครับ แล้วก็มันตัดสินที่เงื่อนไขที่มันแตกแตกต่างกัน หลังการเลือกตั้งเนี่ยสิ่งแรกก็คือฝ่ายใดที่จะรวมเสียงได้เกินครึ่งก่อนก็จะช่วงชิงเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งหรืออันดับสองก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าพรรคที่ได้ที่พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้พรรคอันดับสองนะครับผมว่ามันก็ยากนะ
ดังนั้นคุณหมอมองว่าแนวทางหาเสียงนี่คือจะต้องรวมกันสามปอเพื่อเพื่อหาเสียงเท่านั้นจึงจะมีชัยชนะใช่ไหม
เอ่อไม่ใช่ว่าแนวทางหาเสียงเพียงอย่างเดียวนะครับ อำนาจรัฐเนี่ยนะครับถ้าความเป็นสามปเนี่ย ยังผนึกกันแน่นมันมีอำนาจแฝงอื่นที่ตามมานะครับถ้าเกิดแตกกันนะครับข้าราชการจะฟังใครครับ ถ้าถ้าราชการจำนวนมากอาจจะ แช่แข็งนะครับอาจจะรอว่าค่อยเดินเครื่องหลังจากนายคนใหม่มาไม่รู้ใคร อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งทางการเมืองนะครับ